ว้าว ว้าวทันสมัยมากเลยอ่ะ เดินดูเธอมีที่นั่งด้วยแหละนี่ มีที่นั่ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเดินเล่นที่สวนสาธารณะแล้วก็ มาดูทะเล โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค เราค่อยเจอกันใหม่ อากาศดีจังเลยเธอ สวยงาม ดอกไม้สวยๆเลย ห้าโมงกว่าแล้วนะคะ ว้าว อากาศดีจังเลยเธอ สวยงาม ฉันหน่อย เย้ โอ้ยดูดิ เห็นไหมเห็นไหม เธอเห็นวิวไหมอ่ะ ดูสิ ทะเลสาบที่นี่ สวยงามมาก เพื่อนเงียบสงบค่ะ เดินดูเธอมีที่นั่งด้วยแหละนี่ มีที่นั่ง อากาศเย็นสบาย ชมบรรยากาศนะทะเลสาบ ตอนเย็นนี้ มาเดินเล่น นี่ก็ประมาณห้าโมงกว่าแล้ว ทันสมัยมากเลยอ่ะ มาเดินเล่นนะ ว้า ฉันหน่อย เย้ โอ้ยดูดิ เห็นไหมเห็นไหม ก็เห็นวิวไหมอ่ะ นี่วิว แม่น้ำไม่ใช่แม่น้ำสิ โอ้ยเธออากาศเย็นนะ อ่ะ เธอชม มาทางนี้ด้วย มาทางนี้ด้วย เดินดูเธอมีที่นั่งด้วยแหละ นี่ มีที่นั่ง ว้าว ว้าว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเดินเล่นที่สวนสาธารณะแล้วก็มาดูทะเล โอเค เราค่อยเจอกันใหม่ ชมบรรยากาศนะทะเลสาบ ตอนเย็นนี้ มาเดินเล่น นี่ก็ประมาณห้าโมงกว่าแล้ว ดูทะเลสาบดีเธอวันนี้อากาศ อากาศดีนะคะ ว้าว สวยงาม มีที่ออกกำลังกายด้วยนะ เนี่ยเราก็เดินเล่นไปเลย มาเดินเล่นนะ ว้า ฉันหน่อย เย้ โอ้ยดูดิ เห็นไหมเห็นไหม ก็เห็นวิวไหมอ่ะ อากาศเย็นสบาย ทะเลสาบ มาดูทะเลสาบกันอุ้ยดอกไม้สวยๆ มาดูทะเลสาบนะ ว้าว เพื่อทะเลสาบ มาดูทะเลสาบกันอุ้ยดอกไม้สวยๆ มาดูทะเลสาบนะ ว้าว เพื่อ สวยงาม มีที่ออกกำลังกายด้วยนะ เนี่ยเราก็เดินเล่นไปเลย มาทางนี้ด้วย มาทางนี้ด้วย ว้าว สบายสบาย ดูวิวสิ มาเดินเล่นนะ ว้า ทะเลสาบ มาดูทะเลสาบกันอุ้ยดอกไม้สวยๆ มาดูทะเลสาบนะ ว้าว เพื่อน โอเค เราค่อยเจอกันใหม่ เดินดูเธอมีที่นั่งด้วยแหละ นี่ มีที่นั่ง ว้าว ว้าว สบายสบาย ดูวิวสิ ทันสมัยมากเลยอ่ะ มาทางนี้ด้วย มาทางนี้ด้วย นี่วิว แม่น้ำ ไม่ใช่แม่น้ำสิ โอ้ยเธออากาศเย็นนะ อ่ะ เธอชม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเดินเล่นที่สวนสาธารณะแล้วก็มาดูทะ ดอกไม้สวยๆเลย นี่วิว แม่น้ำ ไม่ใช่แม่น้ำสิ โอ้ยเธออากาศเย็นนะ อ่ะ เธอชม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเดินเล่นที่สวนสาธารณะแล้วก็มาดูทะ เดินดูเธอมีที่นั่งด้วยแหละ นี่ มีที่นั่ง นี่วิว แม่น้ำ ไม่ใช่แม่น้ำสิ โอ้ยเธออากาศเย็นนะ อ่ะ เธอชม ห้าโมงกว่าแล้วนะคะ ว้าว อากาศเย็นสบาย ดอกไม้สวยๆเลย อากาศดีจังเลยเธอ สวยงาม ทันสมัยมากเลยอ่ะ โอเค เราค่อยเจอกันใหม่ มาเดินเล่นนะ ว้า โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อากาศดีจังเลยเธอ